สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เรามีอนาคตแม่พันธุ์มาเปิดแบ่งค่ะ แม่พันธุ์บรามันนะคะ อายุ 14 เดือนถึง 15 เดือนค่ะ เรามาดูกันที่ตัวแรกนะคะ น้อง NC 555 หรือน้องมิลดากันเลยนะคะน้องตัวนี้นะคะเป็นวัวแดงโบ๊ทค่ะ ครบเครื่องเลยค่ะ พ่อของเขานะคะ Mr. VL Rojo Designer 70/9 นะคะ และแม่ของเขาคือ Miss NC 368 ค่ะ
ในส่วนของลำตัวมีลำตัวที่ลึกหนาตะหนอกตั้งตรงกับขาหน้า โครงสร้างดูแข็งแรง สวยงาม
ข้อขานะคะ แข็งแรงไม่อ่อนไม่งอค่ะ หลังก็ตรงเป็นไม้กระดานเลยนะคะ ส่วนสูงนะคะ น้องตัวนี้นะคะอยู่ที่ 130 บวกบวกบวกเลยค่ะ
ในส่วนของราคา น้องตัวนี้จะเริ่มที่ 85,000 บาท
สวยเลยนะคะ ความย่นที่คอเขานะคะ บ่งบอกถึงลักษณะอนาคตนะคะ เขาจะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยค่ะ แล้วกล้ามเนื้อของน้องนะคะ ก็มาเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสิข้อขาแข็งแรงมาก สวยนะคะ แล้วก็กินหญ้าเก่งด้วยค่ะ น้องมิลดานะคะ NC 555 ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ NC 554 น้องฮาน่า พ่อมิสเตอร์เฮอริเทจอเลสแมนโซ แม่ NC 351 สาย V8 794/5
มาดูลักษณะเด่นของน้องฮันน่ากันเลยนะครับ น้องฮันน่าอายุเพียง 15 เดือนนะครับ ส่วนสูงน่าจะอยู่ประมาณที่ 130 บวกลบ ตะหนอของเขานะครับ ตั้งตรงกับขาหน้า โครงกระดูกขาแข็งแรง สวยมากๆเลยนะครับตัวนี้ หน้านี่บ่งบอกถึงความเป็นตัวเมียมากๆครับ เต้านมของเขาลงมาเท่ากันทั้ง4เต้านะครับ ชีสกระชับ สวย หลังตรง ขาแข็งแรงไม่อ่อนไม่งอนะครับ กล้ามเนื้อนี่เริ่มมาแล้วนะครับ เป็นมัดๆเลยครับ แล้วความย่นที่คอบ่งบอกถึงอนาคต เขาจะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยครับ น้องตัวนี้เปิดไว้ที่ 75,000 นะครับ มาดูตัวต่อไปเลยนะครับ น้องดารินี NC 556 อายุของน้อง 14 เดือน ส่วนสูงอยู่ที่ 130 บวกลบ พ่อของเขาคือโลโจดีไซเนอร์ 70/9 ส่วนแม่ของเขาคือ NC 390 นะครับ หลานของเขา JDH Magnum Menso
ลักษณะลำตัวของน้องนะครับ ลำตัวลึก ตะหนอกตั้งตรงกับขาหน้า โครงสร้างดูแข็งแรง สวยงามมากๆเลยครับ หน้านี่บ่งบอก ถึงความเป็นตัวเมียมากๆเลยครับ เต้านมลงมาเท่ากันทั้งสี่เต้า กล้ามเนื้อเริ่มมาแล้วนะครับ ราคาน้องตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 75,000 บาท
NC 558 ค่ะ หรือเขามีชื่อเล่นว่าน้องอแมนด้านั่นเองค่ะ พ่อของเขาคือมิสเตอร์ฮาริเคตอเล็กซ์แมนโซนะ และแม่ของเขานะคะมิส NC 367/1 นะคะ เป็นหลานสาวของเจ้าแชงค่ะคุณผู้ชม และเจ้าแชงนะคะ ทานคิดดีมีน้ำเชื้อจำหน่ายอยู่นะคะ อายุเพียง 14 เดือนเท่านั้นเองนะคะ ความสูงนะคะอยู่ราวๆ 125 บวกๆค่ะ
ลำตัวลึก หนาตะหนอกตั้งตรงกับขาหน้า โครงสร้างดูแข็งแรง โครงสร้างใหญ่ ข้อขาแข็งแรง
ไม่อ่อนไม่งอเลย
หน้าบ่งบอกความเป็นตัวเมียและมีรอยย่นที่อนาคตสามารถเติบโตมาเป็นแม่พันธุ์บราห์มันอย่างดีแน่นอน
ราคาเริ่มต้นที่ 75,000 บาทค่ะ
เชียร์ไม่เชียร์
สวยมาก คุณผู้ชมดูคอเขาสิ หนุบหนับสุดๆ กล้ามเนื้อก็แน่นมาก ลำตัวก็ยาว วัวโครงสร้างใหญ่นะคะ
NC ลานนา 559
มาดูลักษณะเด่นของเขาเลยนะครับ น้องตัวนี้ลำตัวลึกมากๆนะครับ อายุเพียงแค่ 14 เดือนเท่านั้นนะครับ ส่วนสูงน่าจะอยู่ประมาณที่ 140 นะครับ ตะหนอกตั้งตรงกับขาหน้า โครงสร้างกระดูกแข็งแรง สวยงามมากๆเลยนะครับ หน้านี่บ่งบอกถึงความเป็นแม่พันธุ์มากๆครับ เต้านมลงมาเท่ากันทั้ง 4 เต้านะครับ ลึงก็ลงสวยชี้ไปข้างหน้า
ลึงไม่มี
หลังตรง ข้อขาแข็งแรงไม่อ่อนไม่งอนะครับ กล้ามเนื้อนี่เริ่มมาแล้วนะครับ แล้วความย่นที่คอนะครับ บ่งบอกถึงความเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตที่ดีเลยนะครับ
ส่วนราคานะครับ 75,000 บาท
NC 562 ค่ะ น้องตัวนี้นะคะ NC 562 หรือเขามีชื่อเล่นว่า Annas นะคะ อายุเพียง 13 เดือนเท่านั้นเลยค่ะ พ่อของเขานะคะ Mr. V8 581/8 ค่ะ และแม่ของเขานะคะ Miss NC 292 ค่ะ ลักษณะเด่นของเขานะคะ เป็นวัวที่มีโครงสร้างใหญ่มากคุณผู้ชม มีความชิดกระชับนะคะ ความยาวของลำตัวนี่ตรงเป็นไม้กระดานเลยนะคะ และตะหนอกก็ตั้งตรงกับขาหน้าค่ะ ข้อขาแข็งแรงไม่อ่อนไม่งอนะคะ และความย่นที่คอเขาอะค่ะ คุณผู้ชม บ่งบอกถึงลักษณะนะคะ ว่าอนาคตเขาจะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยค่ะ
กล้ามเนื้ออะไร
กล้ามเนื้อนี่เริ่มมาเป็นมัดๆแล้วนะคะ มาเต็มเลย
แล้วมาในส่วนสูง 135 บวก ราคาอยู่ที่ 90,000 บาทถ้วน
90,000 บาทนะคุณผู้ชม โครงร่างใหญ่ขนาดนี้ 90,000 บาท ราคาดีมากๆเลยค่ะ อายุ 13 เดือนนะคุณผู้ชมดูสิ สวยมาก
ไม่เดิน ไป
เต้านมก็ลงมาพร้อมกันทั้ง 4 เต้าเลยนะคะ หน้าบ่งบอกความเป็นผู้หญิงมาก ความเป็นตัวเมียสุดๆ
อนาคตแม่พันธุ์บราห์มัน
ใช่ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ น้อง NC 566 นะคะ หรือชื่อเล่นชื่อว่าน้องพอลล่านั่นเองค่ะ แม่ของเขานะคะ NC 365 นะคะ และพ่อของเขาคือ V8 ค่ะ 581/8 ค่ะ อายุเพียง 1 ปีเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสิ หลังก็ตรงนะคะ ข้อขาแข็งแรงนะคะ ตะหนอกก็ตั้งตรงกับขาหน้านะคะ เต้านมนี่ลงมาคู่กันทั้ง 4 เต้าเลยนะคะ สวยมาก บอดี้มันให้อะค่ะ ขาก็ยาว คุณผู้ชมดูความย่นที่คอสิคะ ความย่นที่คอนะคะ บ่งบอกถึงลักษณะอนาคตนะคะ เขาจะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยค่ะ เป็นกูโครงสร้างใหญ่มากคุณผู้ชม ส่วนสูงนะคะ 135 บวกบวกเลยค่ะ NC 5566 นะคะ หน้าตาก็บ่งบอกลักษณะความเป็นตัวเมียมากๆเลยค่ะ จักบาทเกาะเท่าไหร่นะ เปิดแบ่งอยู่ที่ 70,000 บาทเท่านั้นเลยค่ะ น้องกิฟเชียร์เชียร์ค่ะ สวยมากดูหน้าสิ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดแบ่งอนาคตแม่พันธุ์บราห์มันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแคปรูปนะคะ แล้วส่งให้แอดมินตอบได้เลยค่ะ หรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่ฟาร์มของเรานั่นเองนะคะ คือ NC ณรงค์ชัยฟาร์มค่ะ มาชมตัวจริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา 4 คนขอตัวลาไปก่อนค่ะ